ชื่ออ้อมค่ะ อยู่ปีสี่สาขาการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ
ชื่อปุ้ยค่ะ เรียนโลจิสติกส์ปีสี่ค่ะ สองประเภทค่ะ ฝึกงานสามเดือน แล้วก็ฝึกสหกิจศึกษาสี่เดือนค่ะ เลือกแบบสหกิจศึกษาค่ะ
อืมเพราะว่าการฝึกสหกิจเนี่ยจะฝึกสี่เดือน รู้สึกว่าเราจะได้ประสบการณ์ทำงานมากกว่า แล้วก็จะเป็นถ้าเราฝึกแบบนี้เราจะได้เหมือนเป็นพนักงานคนหนึ่งของบริษัทเลย ก็จะได้ประสบการณ์ที่ที่ที่ดีกว่าค่ะ
เริ่มตั้งแต่ตอน ปีสามเทอมสองนะคะ ที่จะเอ่ออาจารย์ที่ปรึกษาหรือว่าอาจารย์ประจำสาขาค่ะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ เอ่อการฝึกสหกิจศึกษาค่ะ แล้วก็การฝึกงานว่ามีข้อแตกต่างกันยังไง เอ่อต้องตัดสินใจภายในปีสามเทอมสองเพื่อที่จะลงทะเบียนเรียนในปีสี่เทอมหนึ่งค่ะ
อย่างที่รู้กันบริษัทโออิชิก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็ เราเห็นว่าการทำงานของเขาค่ะก็จะมีความเป็นญี่ปุ่น เรารู้สึกว่าธรรมเนียมการทำงานของเขาค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าเราก็จะได้เรียนรู้ธรรมเนียมของการทำงานของคนญี่ปุ่นด้วยว่ามีความตึงเครียดแค่ไหนมีระเบียบวินัยยังไงการทำงานเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ การฝึกงานธรรมดาค่ะ จะมีข่าวอยู่เรื่อยๆว่า อาจจะได้ฝึกงานไม่ตรงสายได้ทำในสิ่งที่เรา ไม่ได้เรียนมาแต่ว่าฝึกแบบสหกิจอะค่ะเรามั่นใจได้เลยว่าเราสามารถ ใช้ใช้สิ่งที่เราเรียนมาค่ะได้ใช้ในการทำงานจริงๆเขาจะแบบว่าให้เราทำงาน ที่เป็นงานของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุผลที่เลือกฝึกที่บริษัทโออิชิเทรดดิ้งเนี่ยเพราะว่าองค์กรเป็นองค์กรที่มีชื่อเสียงค่ะแล้วก็มีความน่าเชื่อถือค่ะ ก็บวกกับ อยู่ใกล้บ้านอาจารย์ ประจำอาจารย์ภายในสาขาค่ะ สามารถติดต่อกับ ฝ่ายบุคคลของบริษัทโออิชิได้ค่ะก็เลยเป็นโอกาสที่ได้เข้าไปค่ะ
ก็ก่อนหน้าที่จะไปก็ค่อนข้างตึงเครียดนิดหนึ่ง เราก็กลัวเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เราก็มีความกลัวนั่นแหละค่ะ แต่ว่าพอไปถึงแล้วพี่ๆเขาต้อนรับดีมากเลยค่ะ พูดจาดีน่ารักแล้วก็ดูแลเราดี ความตึงเครียดก็หายไปเหมือนกัน แล้วก็พอได้พูดคุยกับพี่ๆเขาก็รู้สึกว่าบรรยากาศอบอุ่นดีค่ะ
ก็วันแรกที่เข้าไปเลยนะคะ ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ สนุกมาก พี่ๆทุกคนใจดีค่ะ ต้อนรับเราอย่างดีเอ่อสภาพแวดล้อมในการทำงานก็ทั้งคนแล้วก็ทั้งสถานที่ดีมากๆค่ะ ก็ทักษะที่สำคัญอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือทักษะในการสื่อสารค่ะ แน่นอนว่าเราทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ ทุกคนจะมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในด้านตำแหน่งงาน อายุ หรือว่านิสัย การสื่อสารถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะทำให้บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องอะค่ะเอ่อเกิดความประทับใจแล้วก็ทำงานได้อย่างราบรื่นค่ะ
ก็ศึกษาเอ่อองค์องค์การที่องค์กรที่เราไปไปฝึกก่อนว่ามีอะไรบ้างทำอะไร แล้วก็มีฝึก skill ของตัวเองเพิ่มขึ้นไป มีการอบรมหรือเรียนการใช้โปรแกรมต่างๆ Word Excel หรือว่า PowerPoint แล้วก็มีเรื่องของภาษา ภาษานี้จะเป็นภาษาที่ใช้ในการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ เราจะได้รู้คำศัพท์ของของที่ทำงาน
เอ่อตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายนะคะ เป็นตำแหน่ง Leader Support ค่ะ ทำอยู่ฝ่ายฝ่ายงานของฝ่ายสนับสนุนของคลังสินค้าค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของการทำโปรเจกต์เพิ่มประสิทธิภาพหรือว่าลดต้นทุนค่ะ ในเอ่อการเจาะจงหัวข้อมาว่าขอเป็นนวัตกรรมค่ะ แล้วก็จะ support ในส่วนงานอื่น เช่นเอ่อส่วนงานสายสนับสนุนที่อาจจะพี่ๆไปทำงานส่วนอื่น แล้วเราเข้าไปสนับสนุนส่วนส่วนงานแทนพี่ๆเขาค่ะ
ก็หลักๆเลยที่องค์กรต้องการคือโปรเจกต์เราก็จะได้โปรเจกต์ของเราอยู่แล้วหนึ่ง หนึ่งอย่าง แล้วก็ส่วนตำแหน่งที่ได้นะคะ ก็จะมีช่วยสนับสนุนงานของการการการบริหารในคลังสินค้านั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับสินค้าหรือว่าการเบิกจ่ายก็จะช่วยในส่วนงานนี้ กิจกรรมหลักๆ ส่วนคลังสินค้ากิจกรรมหลักๆก็จะมีรับสินค้า การจ่ายสินค้า แล้วก็การนับ นับสินค้าคงคลัง อย่างการรับสินค้าก็ เวลามีซัพพลายเออร์เข้ามาส่งของเงี้ยค่ะ เราก็ มีหน้าที่ที่จะรับเอกสาร ดูข้อมูล คีย์ข้อมูล แล้วก็พอลงสินค้าเสร็จ เราก็จะเอาเอกสารนั้นนะคะ มาประทับตา ว่ายืนยันว่าโอเค สินค้าเรียบร้อย เราได้รับสมบูรณ์ โปรเจกต์ที่หนูทำนะคะ เป็น conveyor ค่ะ หรือว่าสายพานลำเลียง กระบวนการทำงานของเขาเป็นยังไง แล้วก็พบว่า ในการจัดเก็บสินค้าค่ะ จากท้ายลายผลิตไปถึงคลังมีระยะทางค่อนข้างไกล แล้วก็ใช้เวลาในการเคลื่อนย้ายค่อนข้างนาน เราเลยเห็นว่าถ้าใช้โฟล์คลิฟต์ขับไปกลับเนี่ย มันค่อนข้างเสียพลังงานด้วย เราเลย คิดเป็น conveyor ขึ้นมา ก็คือสายพานลำเลียงแทนที่จะใช้โฟล์คลิฟต์
แอล จี วี Forklift ค่ะ ก็ สาเหตุที่ทำนะคะ เนื่องจากว่าพี่ๆ Forklift อะค่ะทำงานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกๆ เจ็ด วันเลยค่ะ ก็จะเห็นว่า ตัวเลขเนี้ยค่ะทำให้เห็นว่าพี่ๆเนี่ย แน่นอนว่าอ่อนล้าอยู่แล้วค่ะ ก็จะส่งผลต่ออัตราการลางาน ลาป่วย หรือแม้กระทั่งการลาออกค่ะ ก็เลยนำเทคโนโลยีเนี้ยเข้ามาช่วยเพื่อทำให้พี่ๆอะค่ะ ได้ลดงานลง แล้วก็ทำไปทำงานจุดอื่นแทนค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จเหรอคะ ด้วยสาเหตุของ ของปัญหาอะค่ะ มัน มันก็ มันก็ใหญ่มากพอที่เราจะ เราจะ เอ่อ ทำโปรเจกต์นี้ โปรเจกต์นี้ก็เป็นประโยชน์ต่อ ต่อการทำงานด้วยค่ะ หนูก็คิดว่าผู้บริหารน่าจะเห็นตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็นำไปพิจารณาต่อ ก็อยากให้น้องๆ พัฒนาตัวเอง ให้ทันต่อนวัตกรรมอะค่ะ เพราะว่านี่ก็ยุค สี่จุดศูนย์ แล้ว เป็นยุคเทคโนโลยีแล้ว ก็อยากให้น้องๆ เอ่อ มีความทันสมัย มีการศึกษาเรื่องเทคโนโลยี เพื่อที่จะเอาไปปรับใช้ในองค์กร แล้วก็ เอ่อ พัฒนาทักษะส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษา เรื่องโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆ ได้เรียนรู้เยอะมากเลยค่ะ หลักๆที่หนูได้จะเป็นเรื่องของ เอ่อ การอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคะ ในส่วนของการทำงานนะคะ ถ้าหนู หนูคิดว่าถ้าเราไปเรียนอะ ยังไงเราก็ เราก็รู้แล้วเราก็ทำได้ แต่สิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามาคือการ เห็นพี่ๆเขาทำงานแล้วเรา แล้วเราเอามาปรับใช้ได้ว่าการที่เขาจะบริหารคนเขามีหลักการยังไงเขาคิดยังไงถึงจะบริหารคนได้ แล้วก็การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ มีปัจจัยต่างๆเยอะ ที่ทำให้เราต้องตัดสินใจดีๆคิดดีๆ ทำให้เรารอบคอบมากขึ้นค่ะ
ค่ะก็สาขานี้นะคะเป็นสาขาที่น่าสนใจมีมีกิจกรรมให้เราทำเยอะอะค่ะเราสามารถเลือกได้ว่า ทั้งหมดในกิจกรรมของโลจิสติกอะค่ะเราอยากทำอะไรไม่ว่าจะเป็นคลังสินค้าจัดซื้อจัดหาวางแผน ค่ะสามารถเลือกได้เยอะค่ะ
ก็อยากเชิญชวนน้องๆที่สนใจหรือว่ายังลังเลอยู่ว่าจะเรียนอะไรดีอะไรเงี้ยค่ะ สายงานโลจิสติกเป็นสายงานที่ค่อนข้างกว้างค่อนข้างกว้างเลยเพราะว่า เราเรียนตั้งแต่ วางแผนหรือ เราเรียนทุกอย่างเลยอะค่ะเราเรียน พยากรณ์วางแผนการผลิต การตลาดเราเรียนครอบคลุมหมดเลยเพราะฉะนั้น อาชีพเราก็จะกว้างสายงานเราก็จะกว้างเรายังมีโอกาสได้เลือกสายงานอีก เยอะ